ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ ล่าสุดสาวใบเฟิร์นพิมพ์ชนก ลือวิเศษไพบูลย์โพสต์ภาพขณะถือโล่รางวัลที่สุดภูมิใจ ฉีกรอยยิ้มโชว์ด้วยความที่ยินดีหลังจากได้รับรางวัลค่ะสำหรับรางวัลนี้นะคะ ก็คือนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมในละครโทรทัศน์ค่ะ จากเวที Contest Asia Award 2022 โดยในภาพนี้ก็ได้มีการโพสต์ข้อความเอาไว้ค่ะว่า ขอบคุณรางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมในละครโทรทัศน์ Best Female Lead in TV Programming ซึ่งเวทีนี้ก็ได้มาจาก Hashtag Content Asia Award 2022 เป็นเกียรติกับใบมากๆ พร้อมขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านที่ให้โอกาสในการได้รับบทนี้ ในสร้อยสบันงา รวมถึงขอบคุณทีมงานด้วย ซึ่งหลังจากที่เธอโพสต์แชร์ภาพไป งานในวงการบันเทิงและแฟนๆเองก็ต่างเข้ามาแสดงความยินดีกับสาวใบเฟิร์นกันอย่างถล่มทลาย ทางทีมงานต้องขอแสดงความยินดีกับนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมด้วยค่ะ เหมาะสมจริงๆค่ะ